เขามีงูเหลือม
งูเหลือมงูเห่ามีหมดเลย
งูเขียว
งูเขียวงูเขียวเคยเจอเขียวพระอินทร์แต่ไม่เคยเจอเขียวหางไหม
ตกลงคือมีทั้งมีพิษและไม่มีพิษโอ้โหน่ากลัวมากครับที่คุณโอ
ใช่ใช่
กลายเป็นป่าของจริง
งูเหลือมวันนั้นจับไปก็5-6 เมตรนะ
เดี๋ยววันหลังต้องมาขอวิธีแล้วว่าเทคนิคการจับงูยังไงจากคุณโอนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยแตกหน่อก็มาปัก เฮ้ยก่อนนี้ต้องเชิญพี่บัวขาวมาแล้ว
ใช่ อ๋อเตะต้นกล้วย
แต่การกล้วย
เตะกล้วยเออต้นไหนจะเอาออกบอกพี่บัวขาวเลย
อันนี้ต้นอะไรอ่ะคิฟเฟอร์เอ้ยนี่มัน
เออใช่ไอ้ไลม์เนี่ย
ลาม โอเค
ไลม์ ว่าจะเอาออกบ้างแล้วเพราะมันไม่ออกลูกเลยเพราะมันเป็น canker เนี่ยตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็รักษาไม่หายไม่หายสักที
อ๋อครับคุณปิ้นว่าไงอ่ะ
คงต้อง ก็ถ้ามันไม่ไหวไม่รอดก็ เอามันออกเถอะ
แต่ก่อนแล้วออกก็ไปทำต้มยำกันนะเอาใบไปทำต้มยำ
อันนี้มันไม่ใช่มะกรูดเนี่ย ใบมะนาวมันทำได้เหรอ
ได้ ทำไปเถอะ
เออก็ใช้ได้อยู่ไง อืม
ได้ทำได้เนี่ยไม่ก็ห้องน้ำอ่ะ
เออนะ
นะครับนี่ก็คุณโหนแค่ส่วนเดียวนะครับคุณโหนเขามีมุมแบบเขาเรียกมีหลายแบบมาก
หลายแบบ
ผู้ชายที่มีหลายหมวกและมีหลายความมิติ ตามคุณโหนแล้วหมาไม่กัด
ตามไม่กัดแต่งูกัดนะ
<laughs> งูกัด
พวกนี้ fig เนี่ยเขาให้มาเนี่ยเริ่มออกลูกแล้ว fig
เฮ้ย อ๋อนี่คืออะไรอ๋อ fig เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ
fig ออกลูกแล้ว
fig นี่อร่อยมากเลยนะมันจะมีเม็ดอยู่ข้างในอ่ะเม็ดทรายฮะ
ใช่อร่อยเนี่ยนะต้นเนี่ยใช่ใช่ ใช่เนี่ยออกลูกเลย อืม
ได้ข่าวว่าอีกประมาณ9 เดือนจะคุณโหจะมี product ใหม่แล้วครับ
อ๋อ
อีก9 เดือนจะมี product ใหม่แล้วครับ
อะไรอ่ะ
<laughs> อุบไว้ก่อน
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 มีหลายอย่าง
อุบไว้ก่อนถ้าได้ถ้า work ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือไก่
อ๋ออันนี้กันไก่เข้าไป
ทำไก่เข้าไปอ๋อคือ
ไม่ใช่กันไก่ออกนะกันไก่เข้า
กำลังเลี้ยงอะไรอยู่ครับ
อ๋ออันนี้ fig ครับแต่ว่ามันอันนี้ไก่มันทำลายจนเหลืออันเท่านี้ ก็พยายามจะให้มันกลับขึ้นมาก่อน
คุณโหได้อินทผลัมผมป่ะ
ไม่ได้
อ้าวคราวที่แล้ว
วันนั้นเขาแบ่งกันที่นั่นผมไม่ได้ไปกินข้าวกับเขาไงเลยไม่ได้
อ๋อครับไม่เป็นไร
เออเออเออ
พวกนี้ยังมีอยู่กล่องหนึ่งเดี๋ยวแบ่งกินแบ่งให้
ได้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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเม็ดไปแล้วนะ
ช่วยแบ่งกันนะ
เออ
แต่ว่ามันนานนะ 7-8 ปีนะ
อืมใช่
อันนี้คือ
ปุ๋ยหมัก
ไม่กลับกอง
อ่าใช่ไม่กลับแต่เราเทไอ้นั่นไงเทน้ำลงไป
ครับ
นี่ก็ไม่กลับเหมือนกัน
แล้วที่บ้านว่าไงครับเจออย่างนี้เข้าไปตอนแรกๆเขาว่าไงครับ
บ้าน เขาก็งงๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้พ่อก็ชอบแม่ก็ชอบอยู่แล้วพ่อนี่ก็สนับสนุนเต็มที่แล้วก็ ชวนไปทำที่หนองจอกด้วย
อ้าวเหรอ
เออพ่อนี่
อย่างนี้คือพรุ่งนี้ใช่ไหมที่จะไปหนองจอกกัน
ใช่ใช่ใช่
งั้นผมขอติดตามไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้พรุ่งนี้ไปแต่ตอนเช้านะ
ขอบคุณมากนะคุณโหน
ได้ ประมาณนี้คร่าวๆไม่ใช่ต้น
นี่ต้นหูช้างป่ะ ใบใหญ่มากเลย
ต้นจิกน้ำ
จิกน้ำเหรอ
ใช่แล้วข้างบนนี่มีเสาวรสนะ passion fruit นี่ขึ้นจากตรงนี้ไป เนี่ยปล่อย passion fruit จากนี่
อ๋อเป็นต้นไม้เลื้อยเหรอ
ใช่ passion fruit ก็ขึ้นไปโตข้างบนเต็มเลย
คือเราอ่ะเรากิน passion fruit แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เนี่ยอย่างนี้แหละเนี่ย
ก็คือเกาะขึ้นไป
ขึ้นเลยนะ ใช่เนี่ยพืชเลยเต็มข้างบน
โอ้โห
รอมันออกลูกก็ค่อยๆสอยเอา
ไฟนี่ใหญ่มากอ่ะ
นี่มันไม่ค่อยโดนแดดมันปลูกผิดที่ตั้งแต่ต้นใช่
เหลืองนะ เหลืองนะ แต่ว่ามันไม่ตายหรอกมันแบบ
ไม่ตาย
สุขภาพดีมากเลยใช่ไหม เฮ้ยใบมันหงิกนะ
หงิกไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีนะ แต่ไม่น่าตายนะไม่น่าตายเพราะแข็งแรงรากโอเค
แต่ก่อนดีกว่านี้
นี่สาวน้อยปะแป้งมา
ไม่ใช่มันจะเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆตระกูลเดียวกันแหละ
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นยาพิษเหมือนกันนะใช่ไหมใช่ป่ะ
เหรอ สาวน้อยปะแป้งอะใช่แต่อันนี้ไม่น่าใช่
อันนี้ไม่แน่ใจนี่คืออะไรไม่รู้แต่คล้ายๆเลย โอเค แล้วต่อไปคือไปดูไก่
ไก่ใช่ไหมไก่เข้ามาทางนี้
อ๋อแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ถอดรองเท้าป่ะ
ไม่เป็นไร
ดูเลยนะ
เลย
โทษทีเลย
อุ้ย ตรงนี้ก็เป็นโซนเล้าไก่เพราะแต่ก่อนก็ปล่อยเลยอันนี้ปลูกผักเยอะๆแล้วมันปล่อยไม่ได้มันจะทำลายหมดทุกอย่าง
โอ้
เพราะเราจะทำรั้วล้อมไว้แล้วก็ ให้มันอยู่แถวนี้
นี่มันโคออฟหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ใช่ป่ะ เฮ้ยนี่แบบ นี่มันเหมือนบ้านคนจำลองอ่ะแล้วให้ไก่อยู่
บ้านคนจำลองใช่แต่ตอน
แต่ต่างจากคุณอั้นนะคุณอั้นเขาจะอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ตอนนี้ไก่ไข่น้อยแล้วเพราะว่าล็อตแรกที่มาเฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่เฉยๆงูแป๊บหนึ่งนะงูเห่า อยู่เฉยๆนะ
โอ้โหตอนนี้ผมกำลังเจองูเห่าครับกำลังเลื้อยจะกินไก่ครับ ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้รายงานสดนะครับตอนนี้เอ้ยมองว่าอย่าเข้ามานะ คุณโหนกำลังจะจับงูให้เราดูนะครับเป็นรายงานเป็นการทำสดๆแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยกำลังกินเลยกินกบหรือเปล่าโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากเลย งูเห่าด้วยนะ
เฮ้ยงูเห่า
ระวังระวัง
จับแล้ว
งูเห่านะ โหจับงูสดๆ อันตรายนะอันตรายนี่ขอเตือนนะครับถ้าไม่ได้ฝึกกันไม่ได้รับการฝึกมาอย่าเข้าใกล้นะครับอันตรายมาก
พรขอกระสอบหรือ
งูเห่านี่สามารถพ่นพิษได้ระยะไกลนะครับต้องระวัง
เห่า
ไงวะเนี่ย
นี่กินคังคกอยู่เลยเนี่ย
กินยังคกอยู่เลยฮะ
ทำยังไงดีวะ
เอาวางไว้
ใช่เหรอ
เอาถังนี่ไหม
เอาอะไรดีวะคิดดีๆ <laughs> นี่ไว้ก่อนนะเอาโทรศัพท์ก่อนมาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์มา ทำอะไร
ไม่ใช่พี่โอใส่กระเป๋าไว้ไงแบบบางทีจัดลำบากไง
โอ้ยไม่ลำบากสบายมาก
ใช่เหรอนี่ไว้นี่ไว้ดี
นะ
วันนี้จับไปให้สถาน
ให้สวภา
สวคาเพื่อรีดพิษ
ใช่
เป็นเซรั่มต่อไป
โอ้ยมือสั่นเว้ย
ทำยังไงอะ
เอาวางไว้
มาไว้นะเดี๋ยวอีคิดดีๆก่อนนะ
โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยคุณโอ
ใหญ่เมตรกว่า นั่นแหละ
เขาสอนมาว่าถ้าตัวใหญ่ไม่กว่านี่คือกี่ปีอะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่ว่าใหญ่นะ
ใหญ่
ใส่ไว้ก่อนนะ หนีไว้นะหนีไว้นะ
หนีบโย
เดี๋ยว
นี่คือคนเดียวเอาอยู่
หนีไว้นะ
โหดีนะเห็นเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเชือกก่อนอยู่ไหนวะ
<laughs> นี่มือสั่นเหมือนกันนะเนี่ยเจออย่างงี้ไปอ่ะ
หนีไว้ก่อนนะ
เอ้ยขาสั่น <laughs> เสียวเลย
โอ้ตอนนี้ไลฟ์นะครับนี่ไม่ได้จัดฉากนะครับ
ไม่ได้จัดฉาก
ไม่ได้จัดฉากเลยนี่ทุกอย่างไลฟ์ตั้งแต่อัดเลยนะครับ
ไปก่อนนะ
ยังมีชีวิตอยู่นะครับงูยังมีชีวิต
ลงแล้ว
กระแทกกระแทกให้ลง
ให้ลงก่อน
ลงแล้ว ลงแล้ว อ่ะ
Well, here's a live การจับงูนะครับ
อ่ะมัดเลย
Demonstration by คุณโอนะครับ This is live from Hip Incy
เดี๋ยวมัดไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาเชือกมาให้
งั้นไปเอาเชือกเลยพี่จับไว้ได้
Farmville.
จับไว้ก่อนนะ
ขาสั่น
<laughs> แล้วอย่างนี้
มันจะหลุดมาแล้วกันน่ะ
โอ้ย
โมทำไร โม มันไปหาอะไรตรงนั้นอีกเนี่ยโม ไม่ใช่มีอีกแล้วน่ะ โม
เจออะไรโง่เจออะไร
เจออะไรอ่ะ
ก็ยังอยู่ในนี่นะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อยู่ในนี้
สบาย
โนก
โอ้ ก็
นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตัว ที่ใช้นี่จับตัวที่สาม
เอานี่แหละเขย่าก่อน
เอ๊ะตัวที่สี่ดิ
ตัวที่สี่แล้วนะครับ
ใช่ตัวที่สี่
แต่ มือถืออยู่ผมนะมือถือผมโอเค
นี่มันกินคังคกมันกัดคังคกตายตัวบวมเลยคังคกอ่ะ
เออ นี่คือตายแล้วใช่
ใช่เหรอเอามา
เนี่ย
ปะคังคก
ดิเอามาอีกเอามาอีก
นี่คือคังคกที่
คังคกตัวบวมเลย กำลังกินเลย
โดนกินนะครับโดนพิษเข้าไปแล้ว
อ๋อ
ตาค้างเลยครับ
กำลังนั่งตักอยู่แล้วมัน
กำลังกลืนเลยกำลัง
ขนาด
เออ
จะกลืน
กลัวอยู่กลางวันทั้งวันอ่ะได้ยินเสียงคนก็แล้วมาได้ยังไงวะ
มัดแน่นๆเลยสองสามทบ
พอละมัดเลย
อย่างนี้คือไปเรียนกับพี่ผักบุ้งด้วยป่ะ
ไม่ได้เรียน <laughs> แต่ก่อนเด็กๆเคยเลี้ยงงูหลาม
อ๋องูหลาม
ก็เลยพอจะจับงูเป็น
ก็ ไม่แต่ว่ามันคนละแบบนี่
คนละแบบดิแต่จะมีไอ้นี่ยังโอเค
คนละแบบนี่มันอันนั้นมันมีพิษอันนี้ไม่อันนั้นไม่มีพิษอันนี้มันมีพิษนะ
ใช่ยังอุ่นใจโอ้ยสงสารว่ะ
ใช่เหรอนั่งกันอยู่เหรอ
ใช่ กำลังกลืนเลยอ่ะ
กำลังกินใช่เมื่อกี้เห็น
อ๋อเหรอ
กำลังจะกลืนเลยอ่ะ
คุณโอเล่นกบด้วยเหรอครับหรือว่ามาเอง
มันมาเองคางคกนี่มันมาเองเอ้ยโมโม่มันหาอะไรวะ
อ๋อกบ อ๋อ โอเค
มันหาอะไรน่ะ
ก็ ไม่รู้อะ
ไม่ใช่มีอีกนะโมออกมา เอา
ลูกมาหน่อยวันนั้นเราเคยเห็นลูกมาตัวน้อยๆ
ตัวเท่านี้แล้วเปล่าไม่ใช่แล้วเราเห็นตัวเล็กกว่านี้เลยน่ะ
อันนี้ขยับไหมเราเขาขยับ
นี่มันใหญ่กว่า โมถอยไป นี่ป่ะ ไม่มีแล้ว โอเค อ่ะ
เดี๋ยวมันมีตัวพ่อต้องมีตัวแม่ดิ
ไม่รู้อ่ะไม่มีแล้วมั้ง ต้องเอาไอ้พวกกองพวกนี้ออกจะไปทำปุ๋ยให้หมดมันจะได้ไม่อยู่
โอ้ยอันตรายเพราะเราปล่อยไก่เลี้ยงไว้ใช่ไหมเป็นฟรีเรนจ์
ใช่ใช่ แต่ไม่กินไก่เลย <laughs> มันมากินได้นี่เลย
กินกบแทน
ไก่มันก็เข้าไปไม่ได้นะ
มันกินกบ ใช่
ทำได้
เจอไก่จิก
กำลังเคี้ยวเอ้ยกำลังกลืนเลยโห
อ๋อนี่คือ
ไก่
ไก่
อ่ะ
พันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ยคุณโอน่ารักมากเลย
พันตอนนี้เนี่ยอันนี้นกกระทา
นกกระทา
คือไก่เนี่ยแต่ก่อน
ด้านซ้ายมือผมคือนกกระทานะครับ
ใช่ใช่
active มาก
แต่ก่อนนี้เราเลี้ยงไก่ไข่ใช่ไหมคราวนี้ไก่ไข่มันแก่เราก็ไม่ได้เชือดไง
อ่าฮะ
เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยไข่แล้วอยู่ในเล้านู้น
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบไก่ชนที่คนงานแถวนี้เข้ามา เนี่ยสนิทกันเนี่ยอาจารย์เตียวเนี่ยเขาเป็นคนงานโรงงานเนี้ยแล้วเขาก็มาใช้พื้นที่เลี้ยงไก่ชน
ครับ ครับ
นี่ก็เป็น
แล้วไก่จะไก่ไข่จะไม่ไข่ก็คือ2 ปีขึ้นไปใช่ไหม
มันไม่รู้อ่ะอันนี้มัน3 ปีกว่ามันก็เลยไม่ค่อยไข่
อ๋อแล้วก็คือเราก็เลี้ยงมาเป็นสัตว์เลี้ยง
ใช่เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยง
อ่า
ก็ปล่อยมั่งไม่ปล่อยมั่ง นี่แหละ เอาไปเก็บไข่
อ๋อเก็บอ๋อนั่นคือเก็บไข่
มี ไม่เยอะละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ชนหมดแล้วแถวนี้
ก็คือเขาฝากเลี้ยง
ใช่เขาฝากเลี้ยง
อันนี้คืออะไรครับไอ้ดำๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้สปริงเกอร์สายเดียวกันนี่แหละ ทั่วสวนเลย
ที่เคยเห็นแบบว่าไก่มาเปิดประตูออกเองได้เงี้ย
อ๋อเล้าใหญ่นี่แหละแต่ว่าไม่ต้องละ มันจำเป็นช่วงแรกๆคือไก่มันต้องหัด
อ๋อนี่ไก่นี่ไม่บาดเจ็บเนี่ย
นั่นแหละสิ
ขยงขยงเจองูแล้ว
สงสัยอยู่หรือเปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เจองูเปล่า
เห็นกระเพกกระเพก
นะ โหมันปัญหาเยอะนะพวกกับก็
เออ นี่ขนาดอยู่ในเมืองถ้าไปทำแถวต่างจังหวัดหนองจงหนองจอกงูคงเยอะกว่านี้นะ
โหนี่ตามรอยคุณโอนะครับ <laughs> เจอดีเลยวันนี้ผมไม่ได้นัดหมาย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยนั่นหมายเจองูเลย
เฮ้ย งูงู ตัวใครตัวมัน